น้ำต้นหน่อยครับ
ครับเด่นหล่ายแก้ว ศิษย์นายกดำครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด 101 ปอนด์นะมาสอบครั้งแรกเป็นไงเมื่อกี้
101 ปอนด์ ครับ ผ่านครับ
คุมมากี่โลครับน้ำหนักนี้
2-3 โลนะ
ครับเราซ้อมอยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
ศิษย์นายกดำนะผู้บังคับซ้อมมีใครบ้างตอนนี้เนี่ย
ครับ <laughs>
มีใครบ้างเพื่อนในค่ายอะ
มีหลายคนนะ
หลายคนนะเก็บตัวมากี่วันครับรวมๆแล้ว
อาทิตย์หนึ่งนะ
อาทิตย์หนึ่งได้นะแล้วล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนครับ
ครับ ชกที่นี่นะ
เป็นไงครับวันนั้น
แพ้คะแนนนะ
แพ้ใครมานะ
เป็นพยัคฆ์
เปรมพยัคฆ์นะวันนั้นไปพลาดยังไง
ครับ
เจอความใหญ่เจอฝีมือ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครครับ
เก็บตกครับ
โอ้โหเจอเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอแต่เคยเห็น
ครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
มวยหมัดมวยซ้ายครับ
อย่างนี้ก็เข้าทางเลย
ครับ <laughs> ครับ
เราก็บู๊เหมือนกัน พรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์นะ
ตามสไตล์เราเลยก็คือบู๊เหมือนกัน
ครับ ครับ
แลกกันเลย
ครับ
คิดว่าโดนต่อโดนคิดว่าไหวไหม
ไป
ไหวอะ
ครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้ 23
ครับคนที่จังหวัด
ครับ เชียงใหม่ครับ
ปล่อยกิโล
49นะ
พื้นเพเราเป็นมวย
บู
ครับถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง 100 เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
60 ครับ 30 กว่านะ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทำให้เต็มที่นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ